ซึ่งปัญหานี้ได้ถูกหมักหมมมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีครับ เพื่อรักษานิติรัฐ นิติธรรม และก็บังคับใช้กฎหมายนะครับ เราไม่ต้องการให้ผู้มีอิทธิพลและเครือข่ายนะครับ ใช้คำว่าความเดือดร้อนของประชาชน เป็นข้ออ้างในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ต้องขอย้ำครับว่าในเรื่องของที่ดินเขากระโดงจำนวน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นั้น มีคำพิพากษาของศาลฎีกาครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นที่สุดนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ดินหลวงครับ ตามคำอ้างอิงครับ รัชกาลที่ห้าครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ต่อมาครับในรัชสมัยของรัชกาลที่หกครับ ได้มีการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตการสร้างทางรถไฟครับ ซึ่งมีกำหนดเขตการสร้างทางรถไฟตั้งแต่นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีนะครับ และรวมไปถึงเขตบริเวณเขากระโดงที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งศาลฎีกาครับได้มีคำพิพากษาครับว่าที่ดินในบริเวณเขากระโดงนั้น เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟตั้งแต่ต้น และถือว่าที่ดินผืนนี้คือสมบัติของชาติครับ ไม่ใช่พื้นดินของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่าเราไม่มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองครับ เราเพียงแต่พยายามจะใช้นิติรัฐ นิติธรรม และบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งศาลฎีกานั้นมีคำสั่งพิพากษามาแล้วตั้งแต่ปี หกสิบ เมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาออกมาแล้วครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าในทางปฏิบัตินะครับ ทางการรถไฟนั้นยังไม่สามารถเข้าไปจัดการดูแลที่ดินซึ่งเป็นของตนเองได้นะครับ ซึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับได้มีการยื่นต่อศาลปกครองกลางนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งศาลปกครองกลางนั้นมีคำสั่งในปี หกหก ครับ ให้อธิบดีกรมที่ดินปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ ซึ่งโดยให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับว่าการออกหนังสือสิทธิ์ในที่ดินนั้นไปโดยคลาดเคลื่อนหรือมิชอบด้วยกฎหมายภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่ศาลมีคำสั่งนะครับ ซึ่งเรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมบัติของประเทศไทยครับ การที่ที่ดินของหลวงนะครับ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่อยู่ดีๆก็หายไป ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทยรับไม่ได้ครับ และเมื่อเราคุยกันบนพื้นฐานของข้อมูลครับ จะเห็นได้ว่าการดำเนินการของรัฐบาลนี้นะครับ ไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมืองครับ แต่เป็นการพยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายตามที่ศาลฎีกาได้